เป๊ะ ขึ้นล้อหน่อย ตู้บ้านไหน แต่กาย บ่กายแจ้งโมวิญญาเลย ไงฟรี โอ้ ไปเลย พุ่งไปเลย ไปทางไหน
รถตกตรงนี้หมด มันเป็นบ่อพักอะ ไม่ใช่ทางนี่ ไม่บ่อพัก เป็นบ่อพัก
แต่ใหญ่นะ บอบจริงๆ หมดเลย ใกล้บ้านเลยจี
เลย เอาเลย อัดกองเลย กองเลยนะ
กระจก
กองเลย
มีมีดไหม มีมีดไหม
เรือ เรือ เม็ดก็เม็ดเลย เรือ โอ้ ตะขันโหดมากเลย ตะขันโหดจะนับเลย เรือบ้านเที่ยวเรือ นี่ครับ ตกท่อมาไม่ทัน สายแรง ปล่อยหมูมาก่อนเลย หมูมาก่อนเลย เกม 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 ปล่อยหมูมาก่อนเลย มาทางนี้
มาทางนี้ดีกว่า
เสียงเลย เสียง
พุโซ่ พุโซ่ กินได้วะ กินสองคนวะ เดินหน้าก่อน อร่อยไหม
แอบต้นกล้วย แอบต้นกล้วย อันนี้เลย แอบต้นกล้วยเลย เฮ้ย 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 เราได้สู้ได้อะ
กินเลย กินเบียร์ไหม
มากล้วยเลย เหยียดไปฝั่งนู้นขึ้น
ชับมือ ชับมือ
หมู หมู ไกลหมดกันแน่ ไกลหมดกันแน่ ต้องเตะหมดกันแน่ หมดกันแน่ เตะ
ได้ซ้ำ
สบาย พอ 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 มาแต่เลย ไอ้นนท์น่ะ รถไถไอ้นนท์น่ะ ไอ้นนท์มาดันให้หน่อยมะ
ไป เจ๊ไป เจ๊ไป เจ๊ไป
พอ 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 ตัวเต้ ขอบเรา ขอบเรา อย่าพลิงแม่งพอมันเต้ ไอ้น้องพลิงดิ
นู่น ตรงใดกูใต้
โอ้
อันนี้น้อยเอง
โอ้ สนามเมื่อจอดแสดงมานะ
สนาม โอ้ นู่นละก็ชั่วโมงนะ
เลย เลย ยกเลย เจ้าไต้สันหมู ตีนไต้ ตีนไต้ ตะวัน ตีนไต้ อันนี้ ตื่น เอา ปลอดภัยแล้ว ถอยหน่อย ถอยหน่อย ถอยหน่อยหมู ถอยนิดนึง เอา มา หมูจ่อยหมดเลย จ่อยดำหมดเลย จ่อยหมดเลย เอา
ยอดเล่น ยอดมันเร็ว
ถอย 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 บอย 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 เอาไปเลย รถไถเข้าไปดันก็ไม่ได้เนาะ บานเลย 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 เอานู่นเลย เฮ้ย เอารถไถมานู่น
ไถนาเกิด
ไถ
อะไรก็ไม่รู้
เพื่อนอาจจะ
ก็พี่ต้นก็น่าจะเอ็มโกรก็นะ ก็มาดู แต่เอ็มนู
แล้วดูตีละปีคันไปเทไหนนี่
ลองเลย
ลองบ้าน บ้าน
ตัดกิ่งมะม่วงออก
อ้าว ลองอีกคันหนึ่ง เหยียบเลย เกมถอยเหยียบเลย เหยียบถอยดูด้วย รถกี่แรงๆ เอากี่โจนมุน
รถกี่แรงๆ
บ้าน ให้สายแรงลงไปก่อนครับ ฝนตกเมื่อกี้ครับนี่ เจื้อเจื้อเลย ฝนตก กระตัดใจโยละละละ พี่พลอยโบกรถหน่อยเร็ว
ถอยมาเลย ถอยมาเลย
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
គីកាច់ងាយគ្រឿន คันគីចេ คันเอง
มึงอย่าเล่นข้างก่อนเด้อมึง
ไปอยู่เนอะ
มึงอย่าเล่นตรงน้ำตรงนั้นอีกนะมึง
เลย เลย หักเลย
เออ เดินหน้าก่อน ได้อยู่
เราได้สู้ได้อะ
เราได้รึงเหรอ
เราได้สู้ได้ บัวไปไหน ตามขึ้นไป ตามขึ้นไป บักขี่รถ เออ ได้กินน้ำนูเนาะ
รากินนูกินเตอร์กาโน
เวลาดูเต้
โอ้ ไม่ได้แล้ว จะเลย ไม่รอดหรอก
ไปเลย
จะลองอีกรอบนี่เกม เกม อีกรอบหนึ่งดิ เดินหน้าไปก่อน
เดินหน้าไปก่อน
เดี๋ยวเลย ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้
ใช้ดูเตอร์จะมาจ่าต่อ
บาท บาท เจ้าตะมอดรถโมนี่สนนะ ยกเลย ยกเลย
สลักเข้ามา เออ สลักของคาน
ยกอีกหน่อยก็ได้ พอ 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 เดินหน้าไป เลย
ไป
เอาลงก่อน เอาดำลงก่อน ดำลงก่อน
เกม เกม
ลงดำ ลงดำ
แล้วลำยองจะไหวไหม
ลำยองน่ะ นี่แหละ เข้าพักตรงนี้เลย
ลำยองสงสัยอัด
อัด อัดเลย อัดแบบเราเลย ไป ถอยหน่อย ถอยหน่อยก่อน ถอยหน่อย ถอยหน่อย เดี๋ยวไม่ได้อีกเที่ยวหนึ่ง โอ้
ยกเลย ไปบุญไง เขาเดินตามเราทาง
โอ้โห เจริญเลย
บ้าน
โอ้ น้องล้น เล่นบุญเลย
វាហូរតែពីល្ងាចហើយបាទ បាទ តែភ្លៀងខ្លាំង
ก็มันจะភ្លៀងเลย ไม่ได้ตามสิ
ไล่ ที่ตัวกันไหน
ลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ
ไม่ยอม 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 เอาดำลงเลย ดินหมดแล้ว
แค่นั้นก็ได้
กว่าจะได้แต่ละเที่ยวครับ หน้าฝน นี่ครับ ร่องรอย ครับ ฝากกดติดตามลำยองดั้มซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ